ปกป้องภัยชาวหนองญาติแคล้วคลาดคลาย ทั้งศูนย์วิทยาศาสตร์หรือชื่อเสียง เดินเรียบเคียงข้ามสะพานทานน้ำใส ถิ่นนี้หนาคือหนองญาติสัมพันธ์ใจ ตราตรึงไว้ระบือไกลหนองญาติเอ่ย เรียนรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านสทท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันปิ่นปักพัฒนวรกุลทำหน้าที่เป็นพิธีกร ในงานประเพณีบุญประทายข้าวเปลือกประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และการประกวดพาข้าวแลงของแต่ละคุ้มจำนวน แปด คุ้มสำหรับวัตถุประสงค์ของงาน เพื่อเป็นการความรักฮักแพงแบ่งปัน สมัครสมานสามัคคี เสริมงานให้ยิ่งใหญ่ และเป็นการสืบสานวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี ของชุมชนชาวบ้านหนองญาติ สืบต่อไปจึงใคร่ขอแจ้งกำหนดการให้ท่านพอได้ทราบดังต่อไปนี้ค่ะ ผู้ใหญ่ยอดโพธิสากล่าวเปิดงาน ชมการแสดงฟ้อนรำของกลุ่มนางรำจิตอาสาบ้านหนองญาติ ประกวดพาเข้าแรง ตัดสินการประกวดและมอบรางวัลค่ะบัดนี้เวลาสมควรแล้วขอเรียนเชิญ คุณยอดโพธิสาผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองญาติหมู่ที่สองกล่าวเปิดงานและให้โอวาทในการประกวด